ก็ จากที่เกิดน้ำทะเลหนุนเนี่ยที่รับทราบและที่ลงไปตรวจเยี่ยมเนี่ยก็คือ มีนาข้าวที่รับความเสียหาย ประมาณ 200 กว่าไร่นะครับ
ส่วนอย่างอื่นนะครับมีความเสียหายไหม
อย่างอื่นก็มีพวกสัตว์เลี้ยงบ้าง มีสัตว์เลี้ยงจำนวนหนึ่งนะครับ ทางอบต.ก็ได้ เป็นศูนย์กลางรับแจ้งความเสียหายจากชาวบ้านดำเนินการไปแล้ววันนี้เป็นวันที่ 3นะครับที่รับแจ้งแล้วก็ชาวบ้านก็ทยอยมาแจ้ง ยังไม่ได้รวบรวมพร้อมที่จะส่งให้กับทางหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงอย่างเช่นเกษตร จังหวัดเนี่ยครับ
ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมฮะเท่าที่ดูในพื้นที่
จริงๆลักษณะของน้ำหนุนเนี่ยน้ำทะเลหนุนเนี่ยจะเกิดขึ้นทุกปีจะเกิดขึ้นทุกปีในช่วงที่เป็นหน้า เดือน 12หรือลอยกระทงที่จะถึงเนี่ยจะมีทุกปีแต่ว่าปีนี้ทราบข่าวว่าจะหนักกว่าทุกปี ก็คือมาโดยไม่ได้ตั้งตัว นะครับ